สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพิจิตร ให้ความสำคัญต่อการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนตามมาตรฐานสากล ซึ่งถือว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน การดำเนินงานขององค์กรที่ประสบความสำเร็จต้องตั้งอยู่บนรากฐานของการมีคุณธรรม มนุษยธรรม พร้อมทั้งยึดมั่นในการปฏิบัติต่อบุคคล เด็ก และเยาวชนที่ถูกดำเนินคดี และอยู่ในการควบคุมดูแลทุกคน ตลอดจนผู้มีส่วนได้เสียจากทุกภาคส่วน โดยไม่แบ่งแยกหรือเลือกปฏิบัติ ดังนั้น เพื่อเป็นมาตรฐานและแนวทางในการปฏิบัติตามข้อกำหนดของหลักสิทธิมนุษยชน ในทุกๆภารกิจของสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพิจิตร ควบคู่ไปกับระเบียบ กฎหมาย ข้อบังคับ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพิจิตร จึงประกาศนโยบายส่งเสริม ป้องกัน และคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ให้บุคลากรยึดถือและปฏิบัติ ทั้งนี้ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพิจิตร ได้ประกาศ เรื่องนโยบายส่งเสริม ป้องกัน และคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ตามสื่อต่างๆ ทั้งเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ซึ่งถือประกาศไว้ ณ วันที่ แปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพิจิตร ได้มีการประกาศ จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานการเยียวยาผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบจากการดำเนินงานของหน่วยงาน และมีช่องทางการร้องเรียนจำนวน เจ็ด ช่องทางดังนี้ หนึ่ง โทรศัพท์สายตรงหมายเลข ศูนย์ สาม สอง หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม สอง อีเมล เอส พี หก หก หนึ่ง ศูนย์ แอท ดีจ็อบ แอทเมล ดอท จี โอ ดอท ที เอช สาม เว็บไซต์กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน สี่ ตู้รับข้อคิดเห็นหรือทางไปรษณีย์ของสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพิจิตร เลขที่ สามสิบเก้าทับแปดสิบเก้า ถึง เก้าสิบ ถนนสาหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร หกหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ห้า หนังสือราชการหรือหนังสือทั่วไป หก โทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้อำนวยการ หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ และ เจ็ด เฟซบุ๊ก สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพิจิตร